กรณีของศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นนะ
อือหือ
ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นที่อาจจะกดดันตัวของศรีสวัสดิ์มายาวนาน
ครับ
ก็หลายปีนะ
อ่าหลายปีเลยหลายปีเลย
ในแง่ของคดีความนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยสินเชื่อแล้วก็มีคนไปร้องเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
ล่าสุด <coughs> มีข่าวแจ้งตลาดหลักทรัพย์เช้านี้ กรณีที่มีบุคคลเข้าร้องเรียนบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและบริษัทย่อย ต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ประเด็นการคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับรวมถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับเรื่องดังกล่าวเป็นคดีพิเศษ มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ล่าสุดเนี่ยทางศรีสวัสดิ์นะฮะแจ้งตลาดว่าได้รับหนังสือ จากกรมสอบสวนคดีพิเศษมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีข้อสรุป ดังต่อไปนี้
ครับ
อธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษได้พิจารณาแล้วมีคำสั่ง ไม่ฟ้องนะครับบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและบริษัทย่อยอีกสี่บริษัท ในความผิดฐานร่วมกันให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินโดยเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด ตามพระราชบัญญัติห้ามเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม ซึ่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้พิจารณาแล้วมีความเห็น ไม่แย้งคำสั่งของพนักงานอัยการที่มีคำสั่งไม่ฟ้อง
อ่านะครับ
อันนี้ต้องใช้คำว่าอะไรนะ
ฮะ ก็คือ
ปิดฉาก
ปิดฉากอวสานดราม่าดอกเบี้ย
อวสานดราม่าดอกเบี้ยกรณีของศรีสวัสดิ์นะ
อ่าใช่ อ่าคอมมิวนิสต์ศรีสวัสดิ์ใช่
อ้าวก็จะว่าไปมันก็ถือเป็นข่าวดี
ครับ
ของตัวหุ้น
อือหือ
ซึ่ง
ครับ
ดูจากภาพรวมวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นน่าจะไม่แย่นะ
<laughs>
หุ้นศรีสวัสดิ์สำรวจดูโอ้โหนี่ราคา
ครับ
รูดลงมาหลายสัปดาห์ทำการต่อเนื่องกันแล้วนะฮะ
อ่า
ฉะนั้นด้วยประเด็นนี้เอง
ครับ
นะจะช่วยกระตุกกระเตื้อง
อือหือ
ราคาหุ้นศรีสวัสดิ์กลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะฮะสำหรับการซื้อขายในวันนี้
อ่า ครับ
อันนี้ท่านผู้ชมก็รอติดตามอันนี้เป็นข้อมูลให้ท่านก่อน
อืม
คือจังหวะแบบนี้มันอาจจะต้องหาหุ้นเก็งกำไรในช่วงสั้นๆดังนั้นไอ้หุ้นเก็งกำไรเนี่ยจะเก็งกำไรขาขึ้นมันก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันมีปัจจัยอะไรมีประเด็นอะไรมีข้อมูลข่าวสารอะไร
อ่าอ่าใช่ อือหือ
นะฮะที่จะเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนราคาหุ้นได้ซึ่งตรงนี้ต้องถือว่าเป็นข่าวดีเพราะมันเป็น
ครับ
overhang ต่อตัวศรีสวัสดิ์เนี่ยมาหลายปีละตั้งแต่มีการเริ่มต้นการร้องเรียนเลย
อ่าใช่และที่สำคัญคือข่าวนี้ในเชิงของราคาหุ้นก็แน่นอนอาจจะมีการตอบรับในเชิงบวกระยะสั้นในเชิงการตลาดหรือในเชิง marketing เนี่ยก็ต้องบอกว่าด้วย เรื่องมันคาราคาซังที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมันทำให้ลูกค้าอาจจะมีความกังวลในตัวของศรีสวัสดิ์ไงก็อาจจะทำให้ลูกค้าใหม่อะไรต่างๆก็อาจจะพอเห็นเรื่องนี้ปุ๊บอาจจะระวังหรือระแวงอยู่แต่พอเรื่องนี้จบมาปุ๊บแน่นอนแหละครับว่ามันอาจจะทำให้
อืม
ภาพลักษณ์หรือว่าในแง่ของ ลูกค้าความเชื่อมั่นอะไรต่างๆมันกลับมาพร้อมๆกับเรื่องนี้เลยนะครับ
อืม อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะฮะเราคงยังไม่ลงลึกในรายละเอียดแต่มันก็จะมีความแตกต่างนะอันนี้สำหรับท่านคือเวลาไปกู้เงินเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมขายฝาก
อืม
นะฮะหรือจะไปกู้ยืมเป็น personal loan
ครับ
นะมันจะมีเรื่องของพรบดอกเบี้ยซึ่งอยู่ภายใต้แบงก์ชาติ
อ่าใช่
นะแล้วมันก็จะมีพรบอื่นๆมันขึ้นอยู่กับประเภทของธุรกรรมที่ท่านทำ
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นในแต่ละพรบเขาก็จะมีเงื่อนไขมีการกำหนดเรื่องของดอกเบี้ยเอาไว้ต่างกัน
อือฮึ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเอาจริงๆผมว่าถ้าดูในเนื้อหาใจความของเรื่องราว
ครับ
นะแต่ก็ต้องบอกว่าเราจะยังคงไม่ลงลึกในรายละเอียดวันนี้เนื่องจากข่าวนี้เพิ่งแจ้งตลาดมา
อ่า
สดๆร้อนๆนะฮะ
ครับ
แต่ในเนื้อหารายละเอียดเนี่ยด้วยการร้องเรียนในประเด็นนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรง ตัวบทนะฮะที่มีการอ้างถึงสักเท่าไหร่นัก
อ่าอ่าอ่าใช่
นะด้วยธุรกรรมที่ทำกันนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ภายใต้พรบดอกเบี้ยตรงนี้ฉะนั้นเอ่อเอาละฮะในแง่ของราคาหุ้นถ้าดูศรีสวัสดิ์หนึ่งเดือนนี่
อ่า โอ้โห
ติดลบไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้โห
รอบหนึ่งเดือน
อ่าฮะ
ถ้าดูรอบสามเดือน
ครับ
ราคาหุ้นติดลบไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
อื้อหือโอ้โหสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะนะครับอ่าฮะ
วันนี้เก็งกำไรระยะสั้นก็น่าสนใจนะฮะผลประกอบการจริงๆแนวโน้มก็
อือฮึ
นะฮะกลับมาสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่อง
อ่า
แต่ก็อาจจะมีความกังวลด้วยภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะฮะในแง่ของคุณภาพหนี้
ครับ อ่าใช่
นะว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าในเชิงของ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
อ่ะโอเคช่วงสั้นๆวันนี้จับตาดูนะฮะศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่น